ต้องจับมือไว้ก่อน
อ่า ตรงนี้นะ
เดี๋ยวนะ
อันนี้เดี๋ยวป้า
จับมือแล้วหัว
ป้าอันนี้ไว้คุณแม่ล็อกหัว
เอาให้โล่งเลยนะ
อ่า นี่นะเราจะเราจะฉีดด้านไหนก็ได้นะแม่
โอเค
ซ้ายหรือขวาก็ได้เห็นไหม
อือหือมันเยอะ
อันนี้เขาเหนียวมากเลยนะเนี่ยอืม
อ่าอ่า
แต่ถ้าเราทำเองอยู่ที่บ้าน
ออกออก
ลง
นะเราก็
ออกปากแล้ว
คอแล้ว
เราก็ทำในอ่างได้เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อ่า นิดนึงนะคะ คุณแม่ไม่ต้องกลัว
อือหือเข้าตา
โอ้ ตายละไม่เป็นไรเข้าหูเข้าตาไม่เป็นไร อ่ะขออีกขออีกที
อ่ะอ่ะเดี๋ยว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  เดี๋ยวนะแป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บ
อ่ะแม่
อืมอืม
แต่เขาแต่เขาไม่ดิ้นดีนะ
อ่ะอ่ะ
นี่
อืม
นะโอเคลูก อีกนิดเดียวนะลูกหนูจะได้โล่งนะลูก
อือหือ
เห็นไหมโอ้โหมีแต่ขี้มูกทั้งนั้นเลย คุณแม่เอาให้มันใสไปเลยเนาะ
เดี๋ยวก่อนนะคะ แป๊บนึง
อันนี้เป็นยี่สิบโอเคยี่สิบก็พอ
ก็ทำงี้ไว้ทำงี้ไว้
เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนปุ๊บ
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรคุณแม่ไม่เป็นไรคุณ
อ่ะ
อย่างเงี้ยอ
พ่อ
อ่ะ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 
ย่างเงี้ย
ไอตัวน้ำเกลือน่ะ มันเข้าหูเข้าตาเข้าเลยได้หมดนะไม่เป็นอะไรล้างหน้าได้
อ่ะ อ่ะ อ่ะโอเคอ่ะ อ่ะ
เช็ดหน้าได้
อ่ะ
คุณแม่กับคุณพ่อไม่ต้องกลัว
อือหือ
โอเคอันนี้โล่งแล้วเห็นไหมเริ่มใสละ
ต้องอีกข้างหนึ่งอีกข้างด้วย
เริ่มใสไม่เอาข้างเดียวก็ได้ค่ะคุณแม่เพราะว่ามันจะออก
แล้วขออีกข้างเดียว
ไม่ใช่ก็ข้างเนี้ยมันจะออกข้างโน้นไง
เอาเหรออ๋อโอเคโอเคโอเค
มันออกข้างนี้อยู่แล้วค่ะมันออกมาแล้วนี่ไงใสละโอเค
อ่าโอเค ใส่ยัง ไอ้ไอ้อีกไหม
อ่า แล้วได้ยี่สิบซีซีโอเค
อ๋อโอโอโอ โอเคโอเค โอ้
คุณพ่อได้เนาะ
พยาบาลทำให้หนูหายใจออกแล้วค่ะลูก
คุณพ่อได้อยู่เนาะ
นะ คุณพยาบาลทำให้หนูหายใจออกแล้วค่ะ
ง่าย จริง ๆแล้วนะ คุณพ่อเพราะว่า
ครับ
เอ๊ะตาเอ๋
คุณหมอเขากลัวน้องจะไม่จริงแล้วมันก็เอามาถ้าเอาเนี่ย
อืม
เราห้าซีซีทีละห้า
ทีละห้ามันจะเร็วอ๋อโอเค
ปึ๊ดมันจะออกมาใช่ คือเราล้างทุกวันมันจะใสคุณแม่เมื่อกี้มันข้น
อืม
โอ้โหหายใจ
เห็นไหมมันไม่ออก
เหนียว
ไม่ออกเลย
อ่าข้น
เหนียว
อ่ะ
คักเลย เอาอีกทีนึงไม่ให้โล่ง
เฮ้ยเฮ้ยนี่อะไร นี่อะไร
เอาอีกทีนึงไม่โล่งให้โล่ง
นี่อะไร เอ๊ะ นี่อะไร
พอแล้วมั้ง
เอาไหมอ่า
เดี๋ยวกลับไปทำเอง
พอแล้วอ่ะจริงๆครั้งละยี่สิบซีซีก็พอ
เดี๋ยวอ่าโอเคให้ให้ให้ ให้กันนี่นี่นี่อะไร
นะยี่สิบซีซีก็พอละ
นี่อะไร นี่อะไรคะ นี่อะไร
เนี่ยคุณแม่ไม่ต้องกลัว
นี่อะไร
เข้าหน้าเข้าตาเข้าปากไม่เป็นไรนะ
อืม
เพราะว่า
พี่พี่จบมาจากทางเภสัชเลยป่ะ
ไม่ไม่พี่พยาบาล
เออใช่ใช่
เภสัชนะขายยา
หมายถึงว่าเรียนเรียนพยาบาลมาอย่างเงี้ยโดยตรงเลยอะเหรออ๋อ
เช็ดเช็ดหน่อย
อืม
น้ำเกลือนี่
ใจต้องเย็นด้วยเนาะ
น้ำเกลือนี่กินได้ใช่ไหมครับ
กินได้ก็ไว้ล้างท้องนะคุณพ่อแต่ว่าเขาไม่กิน
ใจต้องเย็นด้วยนะ
ไม่หมายว่ามันมันลงคอไปด้วยไง
แล้วได้ค่ะได้เพราะว่าอันนี้ก็คือหมายถึงว่าเขาก็คือลงไปก็ลงไปที่ปอด.
อ๋อได้